สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีคุณปกรณ์ <laughs> ย่างไปย่างมาเห็นเห็ดหนังไก่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนแรกเห็นดอกสองดอกหั่นเด้ บ่ได้ถ่ายเนาะ บ่ได้ถ่าย นึกว่ามันสิบ่เห็น เห็ดหน้าหนาวจ้า เข้ามาเบิ่งอีกแล้วจ้า เจอกันแต่ในป่าจ้า เพราะว่าเห็ดยังมีให้เก็บเรื่อยๆ เฮาก็สิมาเรื่อยๆจ้า เบิ่งเด้อ สิเก็บไปปีใหม่แล้วพุ้นก็สิเก็บคือเก่าจ้า
ลี้อยู่ในหลืบไม้
ลี้อยู่ในพุ้น เห็ดหนังไก่จ้า บ่ถือว่าหนาวปานใดจ้า
มื้อนี้
แต่ว่าหน้าหนาวแล้ว มือบ่ทันได้เย็นก็ถือว่าบ่หนาวจ้ะ แต่ว่าทุกปีนี่ โอ้ หิมะลงแล้วเนาะ ปีนี้มันยังดีอยู่ ได้บ่น่ะ บ่ได้กะทิ้ง
นี่ อยากกันนะ
อยากนิ่มกะทิ้ง เอาแต่ดอกงามๆ เอานี่ คันตะเลนเฮาก็ได้ ขาเหลือง เฮาบ่ได้ถ่ายจ้ะ เก็บไปเก็บมา ได้หลายดอก
หม่องละหน่อย
หม่องละหน่อย นี่ กับเห็ดหนังไก่ ใส่ถุงก่อนจ้ะ ยังบ่หลาย หาไปเรื่อยๆ ว่ายังมีให้เฮาบ่เนาะจ้ะเนาะ ไปหากันอีก นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดหนังไก่ หนังไก่ นี่หนังไก่ โอ้ย อยากเปื่อยแน่ละจ้ะ บ่เป็นหยัง เอาได้ เอาได้ นี่เด้ เอาไปตื่มกัน ไปหมกใส่ปลา หรือทอดใส่ไข่ เมือฮอดนี่ก็จัดการเฮ็ดเลยจ้ะ หนังไก่ ยังมีออกเรื่อยๆจ้ะ ขนาดหนังไก่ยังออกเสยอยู่ มีอีกบ่จ้ะ ปกติเพิ่นมีหมู่จ้ะ หนังไก่ คันเห็นแล้วต้องหาเรื่อยๆ นี่จ้ะ หนังไก่อันนั้น หนังไก่แดงจ้ะ เบิ่ง หนังไก่แดงเพิ่นสิเปื่อยบ่ หนังไก่แดงนี่ก็เปื่อยยากคือกันเนาะ นี่เด้ หนังไก่แดงก็แซ่บจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ หนังไก่แดง <laughs> ดอกบางๆน้อยๆนั่นล่ะจ้ะ พอไปตื่มกันจ้ะ ขั่วใส่ไข่ตื่มกัน แซ่บคือกัน โอ้ย ตีลังกาจ้ะ ว่าแต่เพิ่นออกให้เก็บอยู่ก็ยังดี ได้กิน ออกอยู่หญ้ามันเก็บยากจ้ะ เห็ดหนังไก่น่ะ คันออกอยู่หญ้าน่ะ คันออกอยู่หญ้าเพิ่นสิอันนั้นเนี่ย เพิ่นสิแตกจ้ะ เห็ดหนังไก่คันออกอยู่หญ้าแตกโลด มีอีกบ่ จ้ะ ไปหาไปเรื่อยๆ ไก่ของเรา ถึกน้ำจ้ะขาวแพ้แวะโอ้ยอู้ยังสวยงาม เพิ่นถึกน้ำซื่อๆเด้ยังงามอยู่เป็นทรงมุนๆนั่นล่ะทางเอาได้อยู่ เด้ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อ้าว ทั้งหน้าเป็นมุนๆซื่อๆแต่ขาแข็งดีเถาะ ทั้งหน้าเป็นขาวๆแต่ว่า หน้าแข็งๆโอ้ขาแข็งๆนี่หน้าเป็นคือจั่งอันสิเปื่อยนี่ล่ะ แต่หั้งบ่เปื่อย จับบ่ แข็งอยู่เนาะ แข็งดีอยู่
พอได้อยู่ดอก
เออ ลงก้อนเห็ดหน้านี่ก็เป็นซี่แหละ
อืม ครับ
นี่จ้ะหนังไก่จ้ะเอาเก็บ
มันจะเปื่อยแน่แล้ว
มันเป็นหยังมันจะเปื่อยกะยามันเพราะว่ามันอันนั้น
ได้แต่ขามัน
มันถูกฝนถูกหยัง เก็บเอา โอ
ได้อยู่
้ ยากนำถุงมือ เก็บลงถุงลงถุงโลดนะเราเก็บมัน ไม่ยากนำถุงมือเรา
นี่มัดครับ
เราเก็บคือบ่ถนัดดอกแต่ คาถุงมือ
โอ้ยเปื่อยแบบ
มันเปื่อยก็บ่เอาได้แต่ขาหั้นก็เอาอันที่ได้ขาหั้น เออ แล้วดึงออกไว้มันน่ะเออ นี่อันใดได้ก็เอาอันใดบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
เออได้อยู่นี่
เอออันดอกงามดอกบ่งามปนกัน
เออได้จั่งซี้เดะ
เฮามาเห็นช้าโพดไป
เออ
ดอกอันนั้นมันหน้านี่จ้ะ หน้าหนาวมันเป็นจั่งซี้ล่ะเหลือให้เก็บก็ดีพอแรงแล้วจ้ะ
ถูกฝนถูกน้ำค้าง ถูกหมอก
ถูกหมอกถูกแมกคันเหลือให้เราเก็บได้ก็ดีแล้วเห็ดหน้าหนาวน่ะ ส่ำนี้ถือว่าได้หลายแล้วจ้ะ
โอ้แข็งอยู่แข็งอยู่
เอออันนี้แข็งอยู่มันหั้งอันทั้งเทิงมันบ่เป็นตากินซื่อๆเนาะ
เออแข็งอยู่ เออนี่เด้ได้อยู่นี่เด้
แต่ขามันแข็งงามดี
นี่ได้อยู่นี่
งามอยู่หั่นเด้
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่
หม้องละเล็กละน้อยเออ
เออ
งาม นี่จ้าอีกดอกหนึ่งอ่ะเก็บคุณประกรณ์เก็บ โอ้ยแต่ดอกใหญ่ๆสะอ่อนแต่ว่าหั่น เพิ่นถูกน้ำเนาะไม่คันนั่นดอกใหญ่ๆคันเฮามาอัน
เออ
พ้อช่วงอันบ่ถูกหมอกถูกฝนนี่ก็สิแข็งงามอยู่จ้ะ
ช่วงก่อนฝนพอดี
เออบ่เป็นหยังเอาเลยจ้าไปจ้ะหนังไก่อีกดอกหาเก็บ นี่อยู่ในหญ้าในป่าพุ่นจ้ะโอ้ยย่างหลบอยู่สามหลบก็ยังบ่เห็นอยู่เนาะ
ในหญ้าพู้น แข็งอยู่ได้อยู่นี่เด้
แข็งงามๆพุ่นน่ะ
เออได้อยู่
เออสวยงามอ่ะใส่กระตา นี่จ้ะเห็ดหนังไก่ โอ้ยอยู่ในหญ้าพี่จ้ะโอ้ยยังแข็งงามอยู่ บ่ นี่ แข็งแข็ง แข็งงามอยู่จ้ะพี่ อยู่ในหญ้าจันเดียวบ่เห็น เด้ ดอกแข็งดี นี่จ้ะ นี่นี่ หลายดอกอยู่นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆนี่ โอ้โห อย่างสวยงามเลย สวยจ้ะ หาเบิ่งต่ออีกเด้อ มีอีกบ่ หลายดอกอยู่ นี่จ้ะ อันนี้หนังไก่แดง ข้างกันเลยเมื่อกี้นี้ งามคัก นี่ ยังแข็งงามเบิดอยู่เถ่า ดอกแข็งงามปานหยัง ดอกบ่เปื่อยเลย นี่ ติดหญ้า นี่ อ่ะเก็บเอา ออกอยู่จุ่มเดียว ได้ตั้งหลายจุ่มนี่ ตั้งหลายเติบนี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง
จากแล้วมันบ่
เก็บขึ้นมาเหยียบอยู่น้ำหญ้านี่ก็มีอีกเฮาเหลียวบ่เห็นมันนั่น อิหยังก็แดดส่องเนาะ
อืมงามอยู่
ดอกงามๆแข็งแข็งแรงดีอยู่
อืม
ถ่ายไปตาก็เหลียวเบิ่งไปเรื่อยจ้ะเบิ่งดูหม้องนี้มันแม่นบ่ เคลียร์เบิ่งแหน่น้ำตีนน่ะ มันหญ้าหลายจ้ะอู้พี่เฒ่าเฒ่าเฒ่าแม่นแม่น พี่พี่มาพี่มาพี่ แม่นแม่นมาเอาให้แหน่
จะย่างไปยัง
อุ้ยมีอีกวะ ย่างไก่จ้ะย่างไก่อยู่หม้องเดียวกันนี้ล่ะเห็นเด้ มาเก็บ หม้องเดียวกันหญ้ามันหลาย
เคลียร์ออกแล้วค่อยสิเห็น
เคลียร์ออกเห็นเด้เด้เฮ็ดอันนั้นหนังไก่แดงน่ะเอาดูหั่นมันเอาได้บ่หั่น
บ่
เอาบ่ได้วะ
บ่
ไปเอาดอกนั่นซะ
เปื่อยแล้ว
มันต้องเบิ่งดีๆจ้ะหญ้ามันทับมันเต่งอยู่นี่ละเฮาย่างเหยียบอยู่นี่ พี่ เบิ่งดู เอาได้บ่ คันเห็นดอกหนึ่งนั่งลงก็เห็นหลายดอกไปโลด
นี่เด้
เออเด้หลายดอกอยู่หั่น
พี่
นั่น หลายดอกอยู่ เดี๋ยวมาเห็นแวบๆดอกเดียว ย่างเข้ามาหลายดอกอยู่ว่าซั่นเด้ ทั้งถุงมือทั้งหญ้าจ้ะมันก็เลยเป็นเอาทรงเอายากซื่อๆ ก็เอาถนัดอยู่จ้ะ ยากนำหญ้านำหยัง เห็นดอกหนึ่งได้สาม ไป พอได้แกงได้ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดหนังไก่เรา เต็มถาดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยๆ งามๆ มาแล้วเฮาก็จะมานั่งทำความสะอาด แกะไอ้เข็มเพิ่นออกจ้ะ ลวกไว้แล้วก็จะเอาไว้ผัดใส่ไข่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับกำลังแรงใจ สำหรับไลค์ สำหรับแชร์ ฮักกันไปนานๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆ นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าทิ้งอย่าป๋าเด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อเห็ดเด้อจ้า มาเบิ่งเห็ดนำกันไปนานๆ นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จะเก็บไปจนกว่ามันจะเซาออกพุ้นละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ